ธุรกิจครับ
ค่ะ แล้วในการนัดไต่สวนค่ะในวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะท่านค่ะในเดือนถัดไปนี้ ท่านคิดว่าการยืดระยะเวลาณตรงนี้เนี่ยมีอะไรแอบแฝงไหมคะ
ก็มันก็เป็นเรื่องการเมืองนะ แต่ผมอยากตั้งข้อสังเกตอย่างนี้
ค่ะ
นะ ศาลท่านก็คง คง คงรำคาญนะว่าเอ้ไอ้โจทก์เนี่ยมันหายหัวไปไหน นะโจทก์ในที่นี้ก็คืออัยการสูงสุดกับปปชนะครับมันหายหัวไปไหนทำไมมันไม่ออกหน้ามาเอาเรื่อง นะเออปล่อยให้จำเลยเนี่ยผู้ถูกฟ้องลอยนวลได้ยังไง นะครับ เออเพราะว่าคุณชาญชัยก็ไม่ใช่นะโจทก์นะแต่คุณชาญชัยกลับต้องนะ เป็นเดือดเป็นร้อนแทนโจทก์ออกมายื่นคำร้องต่อศาล เห็นไหม ศาลนั่นก็คงรำคาญว่าเอ้ยแล้วโจทก์มันหายหัวไปไหน เห็นไหม วันที่สิบสามมิถุนายนศาลท่านต้องเรียกหมดเลย
ค่ะ
โจทก์สองคนก็คืออัยการสูงสุด แล้วก็ปปช นะแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด นะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลตำรวจราชทัณฑ์ อะไรต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องนะ ศาลท่านเรียกหมดเลย เนี่ย เนี่ยผมมองอย่างเนี้ยครับชัดๆอย่างเนี้ยนะว่าโจทก์มันหายหัวไปไหน
อืม แล้วในมุม
ทำไมมันไม่ใช้สิทธิ์เออ
ค่ะ
เป็นคนฟ้องคุณทักษิณแต่พอตอนนี้คุณทักษิณลอยนวลแล้วโจทก์มันหายหัวไปไหน
ค่ะ ในมุมมองของท่าน ท่านมองว่าเหตุที่โจทก์หายไปเพราะอะไรคะ
เอาการเมืองไง เออ
ค่ะ
ใครใครทำให้โจทก์มันไม่ใช้สิทธิ์
อืม แสดงว่าต้องมีเบื้องหลัง มีผู้เล่นหลักตัวจริง
มันมีเบื้องหลังอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ถูกไหมในเมื่อเป็นโจทก์แล้วทำไมไม่จัดการให้ถึงที่สุด นะสังคมเขาถามเขาเรียกร้องนะก็มองเห็นกันอยู่คนโทษว่าคุณทักษิณเนี่ยอยู่เหนือกฎหมายแล้วโจทก์มันน่ะทำไมหายหัวไปหมด ทำไมไม่ออกหน้าทำไมไม่จัดการ ถ้าเป็นผมนะ ผมเนี่ยเป็นเจ้าของเรื่องแต่ต้นเนี่ยผมไม่ปล่อยอย่างนี้หรอก ผมใช้สิทธิ์ตลอด
ค่ะ แล้วท่านคิดว่าหลังจาก สิบสาม มิถุนายนไปค่ะ จะมีการเลื่อนการนัดไต่สวนได้อีกไหมคะ
ก็ก็ก็เป็นแท็กติกทางกฎหมาย นะครับ
ค่ะ
ก็เขา จำเลยเขาก็อาจจะขอเลื่อน นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเหตุผลเขาเพียงพอไหม ครับ แต่เขามีสิทธิ์ขอเลื่อนนะครับ
แล้วถ้าหากว่าขอเลื่อนอีกครั้งหนึ่งคราวนี้จะกระทบต่อความเชื่อมั่นต่อศาลหรือไม่คะ
ดุลพินิจดุลพินิจศาล
ใช่ค่ะ
เราอย่าพูดศาลอาจจะให้หรือไม่ให้ก็ได้
อืม
แล้วก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลเพียงพอไหม หรือเขาอาจจะไม่เลื่อนก็ได้คุณทักษิณก็อาจจะไม่เลื่อนก็ได้เขาก็อยากจะให้มันจบจบไป
ค่ะ
ถ้าเขามั่นใจนะ ว่าเขารอดแน่แล้วก็มีมือที่มองไม่เห็นเข้ามาจัดการให้เขาแล้วเนี่ยครับ เขาก็ไม่จำเป็นต้องเลื่อนครับ
เรื่องของมือที่มองไม่เห็นอันนี้พอจะกล่าวถึงได้ไหมคะ
กล่าวไม่ได้หรอกครับ
<laughs> ค่ะท่านค่ะแล้วก็ณตอนนี้ค่ะจริงๆก็ต้องบอกว่าทางประชาชนเนี่ยก็เฝ้าจับตามองในเรื่องนี้นะคะรวมถึงสังคมเนี่ยก็มีหลากหลายเสียงด้วยกันแต่ว่าโดยส่วนมากก็มองว่า คดีเรื่องนี้ท่านทักษิณรอดแน่นอนแต่ทีนี้ค่ะต้องถามในมุมของท่านวีระว่าท่านมองว่าคดีที่ยังคลุมเครือณตรงนี้และยังไม่สามารถที่จะเคาะได้ว่าสุดท้ายแล้วผลจะออกมาเป็นยังไงท่านมองว่าจะกระทบต่อความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยต่อไปอีกไหมคะ
โอ้มันไม่มีความยุติธรรมมันมีความยุติธรรมที่ไหน นะกระบวนการยุติธรรมไทยมันล้มเหลวมานานแล้ว ไม่มีใครเขาเชื่อถือ โดยเฉพาะผม อย่ามาถามหานะความ เชื่อถือในกระบวนการยุติธรรมไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ และสำหรับในมุมมองของท่านวีระค่ะท่านมองว่าการที่จะมีการนัดไต่สวนหรือการดำเนินต่อในเรื่องของกระบวนการต่างๆเนี่ยเป็นการที่จะพิสูจน์หรือหาข้อเท็จจริงอย่างแท้จริงหรือว่าเป็นการแค่สร้างกระบวนการขึ้นมาเพื่อตบตาประชาชนคะ
เป็นไปได้ทั้งนั้น เป็นไปได้ทั้งนั้น นะครับ ศาลอาจจะ ต้องการความจริงก็ได้ หรือว่าจะเป็นกระบวนการตบตาประชาชนก็ได้ครับ ซึ่งอันนี้เราต้อง ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ
ค่ะ ก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะทั้งสองทางนะคะก็แสดงว่าในเรื่องนี้เนี่ยทางคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็สังคมและประชาชนเนี่ยก็จะต้องติดตามต่อไปทีนี้จุดสังเกตข้อหนึ่งค่ะท่านวีระค่ะก็คือทางด้านของท่านทักษิณเนี่ยค่อนข้างที่จะให้สัมภาษณ์ในเรื่องเนี่ยน้อยมากจนเรียกได้ว่าแทบจะไม่ให้สัมภาษณ์เลยท่านมองว่าเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งหรือเปล่าที่ว่ายิ่งไม่พูดก็จะไม่เสีย
ฮัลโหล
ค่ะ ขออนุญาตค่ะ ท่านวีระค่ะ
ก็ผมผมผมเอ่อ เชื่อว่าคุณทักษิณก็ทำถูกต้องแล้วยิ่งพูดยิ่งเสียครับเงียบไว้ดีที่สุดครับ
ค่ะ อืม แล้วก็ท่านคิดว่า
พูดให้น้อยที่สุดก็จะเป็นประโยชน์ครับอย่าพูดมาก
ค่ะ และท่านคิดว่าการใช้กลยุทธ์ในการนิ่ง สยบความเคลื่อนไหวในที่นี้จะสามารถทำไปได้อีกนานแค่ไหนคะ
ก็ขึ้นอยู่กับคุณทักษิณนั่นแหละนะ นะแกจะควบคุม ตัวแกเองได้นานแค่ไหนนะครับแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับ ประเด็นนะของสังคมด้วยที่จะไป ถามหรือไปทิ่มแทงแกครับมันก็ต้องดูนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับ กระแสสังคมมันจะแรงแค่ไหนอย่างไร นะครับมันก็มีองค์ประกอบอีกหลายอย่างครับแต่ที่สำคัญที่สุดมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณทักษิณนั่นแหละครับ